สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มาฟังคดีอาชญากรรมอีกคดีหนึ่งค่ะ ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ ฟังไว้เป็นบทเรียนสอนใจ เพื่อให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เฝ้าระมัดระวัง ใช้ชีวิตอย่างมีสติในทุกๆย่างก้าวของการดำเนินชีวิตนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของอาชญากรอย่างง่ายๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรับฟังกันเลยนะคะ คดีนี้เป็นเรื่องราวของนักศึกษาชาวจีนรายหนึ่งค่ะ ที่มีชื่อว่า Zhenhao Zou วัย ยี่สิบแปด ปี เขาเติบโตมาในมณฑลกวางตุ้ง แล้วก็เดินทางมาอังกฤษในปี สองพันสิบเจ็ด เพื่อศึกษาต่อที่ Queen University ในเมืองเบลฟาสต์ จากนั้นในปี สองพันสิบเก้า เขาก็เริ่มเรียนปริญญาโทด้านวิศวกรรมเครื่องกลที่ University College London หลังจากนั้นโซเขาก็ได้เรียนต่อระดับปริญญาเอกในสาขาวิศวกรรมเครื่องกลที่มหาวิทยาลัยเดียวกันนั้นค่ะ ด้วยรูปร่างหน้าตาตามมาตรฐานหนุ่มจีน ถือว่าโซเนี่ยเป็นชายหนุ่มที่หน้าตาดีคนหนึ่งทีเดียวค่ะ หลังจากที่เขาศัลยกรรม เพราะว่าเขาเนี่ยมีเงินมากพอที่จะเข้ารับการศัลยกรรมเสริมความงามหลายอย่าง รวมทั้งการปลูกผม หลังจากที่ผมเขาร่วงเนื่องจากเขามีอาการนอนไม่หลับเรื้อรังรวมไปถึงการทำศัลยกรรมเปลือกตาแล้วก็ศัลยกรรมคาง ทำให้เขาเนี่ยดูดีมากๆเลยค่ะในสายตาสาวๆ และด้านความรู้ความสามารถของเขาเนี่ยที่เขาสามารถศึกษาจนถึงระดับปริญญาเอกสาขาวิศวกรรมเครื่องกล ก็จะได้ว่าหนุ่มโซคนนี้เป็นหนุ่มที่มีโปรไฟล์ที่ดีมากทีเดียวค่ะแล้วก็ต้องยอมรับว่าการที่ครอบครัวของเขาสามารถส่งเสียให้เขาเรียนถึงระดับนี้ นั่นย่อมหมายถึงว่าครอบครัวของเขามีกำลังทรัพย์มากเพียงพอในระดับหนึ่งเลยทีเดียว โซพักอยู่ในแฟลตแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของลอนดอนที่เขาเช่าในราคาหลายพันปอนด์ต่อเดือนนะคะ หนึ่งพัน ปอนด์เนี่ยคิดเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พันหกร้อยเก้า บาทแต่ว่าในข่าวบอกว่าห้องพักของเขาเนี่ยมีราคาหลายพันปอนด์ นั่นก็น่าจะหมายถึงห้องเช่าห้องนี้มีราคาค่าเช่าหลักแสนขึ้นไปค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทย เขาใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายที่นี่ถึงแม้ว่าจะไม่ถึงขั้นหรูหรามากนัก แต่เขาใช้กระเป๋าแบรนด์เนม สวมเครื่องประดับเป็นนาฬิกาโรเล็กราคาแพง รวมถึงเสื้อผ้าจากดีไซเนอร์แบรนด์หรูโซใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ซึ่งเขาได้รับเงินค่าใช้จ่ายมาจากพ่อและแม่ชาวจีนของเขา พ่อของเขาทำงานในบริษัทรัฐวิสาหกิจของจีน ส่วนแม่ของเขาเป็นครู ดังนั้นไม่ว่าจะมองมุมไหน ทั้งหน้าตา ความรู้ ฐานะครอบครัว ถือได้ว่าโซเนี่ยไม่ด้อยไปกว่าใครเลย แต่น่าแปลกที่ชายหนุ่มแบบเขา แทนที่จะมีแฟนสาวสวยอยู่เคียงข้างเป็นตัวเป็นตน ซึ่งถ้าเขาจะหาหญิงสาวมาเป็นแฟนจริงๆนั้นป้าอุ้มคิดว่าคงหาได้ไม่ยากเลยค่ะในชีวิตจริงของเขา แต่เขากลับเลือกที่จะใช้แอปหาคู่ เช่น Bumble และบริการส่งข้อความภาษาจีน เช่น WeChat Little Red Book เพื่อหาคู่ หรือเพื่อติดต่อกับหญิงสาวมากหน้าหลายตาผ่านแอปเหล่านี้ เขาติดต่อแล้วก็คบหากับผู้หญิงมากมาย ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบสาม ก็คาดว่าเขาได้คบผู้หญิงมามากถึง หกสิบ รายแล้วค่ะ ซึ่งจำนวน หกสิบ รายเนี่ยก็ดูจากประวัติการแชทของเขานะคะ กับผู้หญิงที่เขาเคยแชทคุยติดต่อด้วย ที่เขาเคยจีบ เคยออกเดทกัน ในสายตาของบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าก็เขาหล่อ เขารวย เขาก็สามารถเลือกได้ ดังนั้น การที่เขาจะไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตน การที่เขาจะเปลี่ยนแฟนไปเรื่อยๆ สำหรับผู้ชายเพลย์บอยแบบนี้ มันก็อาจจะเป็นทางเลือกในชีวิตของเขาเขาเลยเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบเพลย์บอย แบบไม่ผูกมัดกับใครจริงๆจังๆแบบนี้ แต่ว่าชีวิตเพลย์บอยของเขาก็ต้องจบลงพร้อมกับอนาคตอันสดใสว่าที่ด็อกเตอร์ของเขาด้วยค่ะ เพราะว่าความกล้าหาญของผู้หญิงคนหนึ่ง ตอนนั้นเป็นเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม หญิงสาวรายนั้นเธอได้เข้าแจ้งความกับตำรวจในลอนดอนโดยบอกว่าโซเนี่ยได้ล่วงละเมิดเธอในอพาร์ตเมนต์ของเขาใน Elephant and Castle และสองวันหลังจากหญิงสาวไปแจ้งกับตำรวจเนี่ยก็ยังไม่ทันที่เจ้าหน้าที่จะดำเนินการใดๆกับโซนะคะ เขาก็บินกลับประเทศจีนค่ะ แต่เมื่อเขาเดินทางกลับมาลอนดอนอีกครั้งในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลก็เข้าจับกุมเขา หลังจากนั้นความลับดำมืดของเทพบุตรหน้าหยกของสาวๆ หลายๆคนก็ค่อยๆเปิดเผยออกมา ต้องขอบคุณหญิงสาวรายแรกที่เข้าแจ้งความ ท่ามกลางความเจ็บปวด แล้วก็ความอับอาย แล้วก็ความสับสนของเธอ แต่เธอก็ยังพยายามจะยึดมั่นในความกล้าหาญของตัวเธอเอง เดินหน้าเข้าแจ้งความกับเขา ถ้าไม่มีเธอเป็นคนแรกที่ฉีกหน้ากากของเขา โซอาจจะไม่ถูกตรวจพบความผิดที่เขาเคยก่อไว้มากมายก่อนหน้านี้กับหญิงสาวนับไม่ถ้วนในการเข้าจับกุมของเจ้าหน้าที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจค้นห้องพักของโซ และเจ้าหน้าที่ก็พบกล้องจิ๋วซึ่งเป็นกล้องลับที่เขาใช้บันทึกภาพ แล้วก็บันทึกภาพบางส่วนไว้ในโทรศัพท์ของเขาด้วยนะคะ เขายังมีวิดีโอทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ คลิป ความยาวรวมประมาณ หนึ่งพั หกร้อยหกสิบ ชั่วโมง ในจำนวนวิดีโอเหล่านี้มีวิดีโอ ห้าสิบแปด คลิปของโซที่เขาได้ล่วงละเมิดผู้หญิง และนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังพบยาเสพติดหลายชนิด รวมถึงยาที่เขาใช้ทำให้เหยื่อของเขามึนงงด้วย วิดีโอดังกล่าวเผยให้เห็นชายคนหนึ่ง ซึ่งตำรวจระบุว่าเป็นโซ กำลังทำร้ายผู้หญิงหลายคนที่อยู่ภายใต้ฤทธิ์ยาที่ถูกผสมลงในเครื่องดื่ม เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถระบุตัวตนของผู้หญิงเหล่านี้ได้ทุกคนนะคะ เพราะว่าหลายคลิปวิดีโอเนี่ยก็ไม่สามารถมองเห็นใบหน้าอย่างชัดเจนของเหยื่อด้วย วิดีโอดังกล่าวถือเป็นหลักฐานที่ดีที่สุดที่จะเอาผิดโซ และในแต่ละคลิปยังชี้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นด้วยว่าการกระทำผิดของเขาเกิดขึ้นที่ไหน โดยเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนค้นหาเบาะแสจากคลิปวิดีโอเพื่อระบุว่าการทำร้ายเหยื่อของเขานั้นเกิดขึ้นในประเทศไหน ซึ่งมีสิ่งหนึ่งที่เจ้าหน้าที่สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือมีปลั๊กไฟแบบอังกฤษอยู่ในวิดีโอ และในวิดีโอบางวิดีโอก็จะเห็นองค์ประกอบภายในอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ในลอนดอน ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถระบุได้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นในอังกฤษ แต่ก็มีบางคลิปบางวิดีโอที่แสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นในประเทศจีน อาจจะมีบางคลิปที่ถูกลบไปแล้วก็จากคลิปวิดีโอที่เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญได้กู้คืนมาได้เนี่ยก็ได้แสดงให้เห็นว่าเหยื่อของเขาในแต่ละรายนั้นจะพูดจาไม่ชัดโดยบางคนเนี่ยแสดงอาการเสียใจอย่างเห็นได้ชัดแต่ไม่สามารถทำอะไรได้ ไม่สามารถปกป้องตัวเองได้เพราะฤทธิ์ยาที่เขาผสมให้เหยื่อดื่ม ในภาพหนึ่งโซมองไปที่กล้องในขณะที่เหยื่อของเขามีร่องรอยฟกช้ำรอบดวงตาซ้ายแล้วก็โหนกแก้ม เสียงจากวิดีโอที่บันทึกได้เป็นภาษาจีนกลาง เป็นคำอ้อนวอนขอความเมตตาจากเหยื่อ แต่โซเขากลับนิ่งเฉยกับคำอ้อนวอนของเหยื่อรายนั้นภายในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของโซบรรจุข้อความจำนวนมากมาย ระหว่างเขากับผู้หญิงที่เขาได้เคยติดต่อด้วย ซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีเชื้อสายจีน กรมตำรวจนครบาลลอนดอนได้ให้ผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ คิดค้นโค้ดเพื่อให้สามารถจัดการและก็ตรวจสอบข้อความมากกว่า เก้า ล้านข้อความซึ่งทุกข้อความเนี่ยเป็นภาษาจีนกลาง บนแอปโซเชียลมีเดียของจีนที่ชื่อว่า WeChat เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถสืบค้นหาตัวเหยื่อของโซเหล่านั้นได้ว่ามีใครบ้าง จากทั้งหมดมากมายถึง เก้า ล้านข้อความเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องทำงานหนักมากๆเลยนะคะ ในวิดีโอคลิปหนึ่งที่เชื่อว่าเขาถ่ายทำในประเทศจีน โซกล่าวว่าผู้หญิงคนหนึ่งเป็นนักศึกษาปริญญาโท อีกคนเป็นผู้มีอิทธิพลบนอินเทอร์เน็ตก็น่าจะเป็นเหล่าอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นสาวเอสคอร์ตและคนอื่นๆก็เป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรี แต่ในการสอบปากคำโซเนี่ยเขายังคงยืนยันตั้งแต่ต้นจนจบว่าวิดีโอดังกล่าวที่เจ้าหน้าที่เห็นนั้นมันเป็นเพียงการแสดงให้เห็นถึงการมีความสัมพันธ์โดยสมัครใจแต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยจะเล่นละครหรือเล่นบทบาทสมมุติเพื่อให้ดูราวกับว่าเธอไม่เต็มใจและพวกเธอคือเหยื่อเขาอ้างว่านี่เป็นเพียงการแสดงของหญิงสาวเท่านั้นเขาอ้างอย่างนั้นกับเจ้าหน้าที่ต่อมาในการพิจารณาคดีของโซเนี่ยโซได้เข้ารับการพิจารณาคดีโดยเขาสวมแว่นตาสวมสูทอย่างภูมิฐาน เขาขึ้นให้การเป็นพยานเป็นเวลาห้าวันตลอดระยะเวลาของการพิจารณาคดีเขามีกริยามารยาทที่สุภาพเรียบร้อยแล้วก็ดูไม่เหมือนกับนักล่าที่เป็นอันตรายแต่อย่างใดเลยแม้ในขณะที่เขาถูกคุมขังอยู่ในคุกเขาก็ยังได้รับการรักษาความปลอดภัยเพียงเล็กน้อยซึ่งไม่ได้เข้มงวดเลยเพราะว่ามีเพียงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเพียงคนเดียวที่ดูแลเขาเนื่องจากเขามีท่าทีสุภาพไม่มีอาการก้าวร้าวรุนแรงใดๆเลยเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนคนหนึ่งที่สอบปากคำโซเกี่ยวกับข้อกล่าวหาล่วงละเมิดอย่างต่อเนื่องของเขาเนี่ยกล่าวว่าโซเนี่ยเขาเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ซึ่งก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับเหยื่อที่มองโซแบบนั้นมีเหยื่อรายหนึ่งกล่าวว่าในตอนแรกเนี่ยเขาดูเหมือนเป็นสุภาพบุรุษมากๆจนเธอหลงไว้ใจจนกระทั่งเขาก่อเหตุกับเธอในเวลาต่อมาก็มีผู้หญิงอีก ยี่สิบสาม คนได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในข้อกล่าวหาว่าพวกเธอถูกล่วงละเมิดจากโซซึ่งเป็นนักศึกษาปริญญาเอกตำรวจกล่าวเมื่อการพิจารณาคดีของเขาสิ้นสุดลงว่าพวกเขามีหลักฐานวิดีโอที่ถ่ายโดยตัวของโซเองซึ่งระบุว่าอาจจะมีเหยื่อมากถึง ห้าสิบ ราย และก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกำลังพยายามติดตามหาตัวผู้หญิงเหล่านี้ แต่อย่างไรก็ตามตำรวจอังกฤษเนี่ยไม่สามารถเดินทางไปจีนเพื่อสอบสวนคดีเพิ่มเติมได้เจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลลอนดอนกล่าวว่าในเรื่องคดีนี้ทางการจีนเนี่ยได้ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีซึ่งก็มีหญิงสาวสองรายที่ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อแจ้งข้อกล่าวหากับโซเพิ่มเติมคนหนึ่งกล่าวว่าโซเนี่ยล่วงละเมิดเธอที่บ้านเกิดของเขาในประเทศจีนหลังจากเขาใส่ยาลงในเครื่องดื่มให้เธอดื่มตอนนั้นเธอบอกว่าเธอยังรู้สึกตัวเธอไม่ได้หมดสติแต่เธอไม่สามารถพูดแล้วก็ไม่สามารถขยับตัวไม่สามารถหนีเขาได้อีกคนกล่าวว่าโซเนี่ยก็ได้วางยาเธอเช่นกันในลอนดอนและเธอตื่นขึ้นมาพบว่าเขาถ่ายวิดีโอด้วยตัวเองขณะล่วงละเมิดเธอแล้วก็ยังมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ออกมากล่าวหาเขาเธอใช้ชื่อสมมุติว่าอลิส เธอบอกว่าโซเนี่ยทำร้ายเธอในลอนดอนเมื่อปี สอง พันยี่สิบเอ็ด แต่เธอเพิ่งจะคิดได้ว่าเธอสามารถไปหาตำรวจเพื่อแจ้งความเพิ่มเติมกับเขาได้ หลังจากที่เธอเห็นข่าวการพิจารณาคดีของเขาโดยก่อนหน้านั้นเธอเนี่ยไม่กล้าเข้าแจ้งความ เธอเล่าว่าเธอพบกับโซครั้งแรกขณะไปเที่ยวคลับในลอนดอนกับเพื่อนนักเรียนจีนคนอื่นๆ เพื่อนกลุ่มนี้ต่างก็เพิ่มเพื่อนกันใน WeChat ซึ่งเป็นแอปโซเชียลมีเดียยอดนิยมของจีนสำหรับใช้ส่งข้อความหากัน ไม่นานหลังจากนั้นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งก็ได้เชิญอลิสไปดื่มที่หอพักนักศึกษาของโซ ซึ่งตั้งอยู่ในบลูมเบอรี่เธอเล่าว่าตอนที่เธอไปเนี่ยมีขวดแอลกอฮอล์อยู่สองขวดวางอยู่บนโต๊ะ โดยขวดทั้งสองเนี่ยถูกเปิดดื่มไปแล้ว และเหลืออยู่ประมาณครึ่งขวดทั้งสองขวด เธอเริ่มดื่มเครื่องดื่มจากหนึ่งในสองขวดนั้นกับเพื่อน แต่เธอบอกว่าโซนั้นเขากลับดื่มจากขวดอื่นที่ไม่ใช่สองขวดที่วางอยู่บนโต๊ะ อลิสบอกว่าปกติเธอแล้วก็เพื่อนของเธอเนี่ยเป็นนักดื่มตัวยงเลยทีเดียว เธอและเพื่อนเนี่ยไม่ได้เมาง่ายๆ แต่คราวนี้เพื่อนของเธอเนี่ยกลับเมาเร็วมาก แล้วก็ดูเหมือนว่าเพื่อนของเธอเนี่ยเผลอหลับไปบนพื้นแล้วด้วย ตัวอลิสเองก็รู้สึกเมาด้วยเช่นกัน ปกติถ้าดื่มมากเกินไป เมื่อถึงจุดหนึ่งจะรู้สึกดี แต่คืนนี้เธอกลับไม่มีอารมณ์แบบนั้นเลย เธอรู้สึกเวียนหัว แล้วก็ง่วงนอนมากในทันทีหลังจากดื่มเข้าไปในปริมาณเพียงเล็กน้อยโซจึงพยายามเกลี้ยกล่อมเธอว่าการนั่งแท็กซี่กลับบ้านในสภาพที่เธอกำลังเมามายอยู่แบบนั้นมันไม่ปลอดภัย จึงบอกว่าให้เธอไปงีบหลับในห้องนอนของเขาก่อน เมื่อส่างเมาแล้วค่อยกลับบ้าน เธอก็ตกลงที่จะเข้าไปนอนในห้องนอนของเขา ที่เธอกล้าไปนอนเพราะเธอรู้ว่าเพื่อนของเธอก็ยังนอนอยู่ข้างนอก เพื่อนของเธออยู่ในอพาร์ตเมนต์นั้นด้วยเช่นกัน เธอไม่ได้อยู่กับเขาลำพังเพียงแค่สองต่อสองถึงแม้ว่าเพื่อนของเธอเนี่ยจะเมาหลับไปบนพื้นแล้วก็ตาม แต่เมื่อเธอเข้าไปนอน เธอก็ต้องรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา แล้วก็พบว่าโจเนี่ยกำลังถอดเสื้อผ้าของเธอออก เธอจึงพยายามหยุดการกระทำของเขาโดยทันที เธอกล่าวว่าเธอสังเกตเห็นแสงไฟจากโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนเหนือศีรษะเธอ และเธอรู้ได้ทันทีว่าเขากำลังถ่ายคลิปวิดีโอเธออยู่ อลิสเล่าว่าเธอพยายามจะวิ่งหนีออกจากห้องนอนเธอพยายามวิ่งไปที่ประตูและพยายามจะออกจากห้อง แต่กลับถูกเขาดึงเอาไว้ ตอนนี้โซกลายเป็นคนที่ก้าวร้าว ไม่อ่อนโยน ไม่สุภาพเหมือนก่อนหน้านี้ โซใช้แรงและกำลังเพื่อพยายามดึงเธอกลับเข้ามาในห้อง เธอเล่าว่าตอนนั้นเธอต้องเกาะกรอบประตูเอาไว้ด้วยมือทั้งสองข้างของเธออย่างแน่น หลังจากนั้นเธอจึงขู่ว่าเธอจะร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ เพราะเธอรู้ดีว่าเพื่อนของเธอยังนอนหลับอยู่ข้างนอกนั่น ด้วยคำพูดของเธอเพียงเท่านั้นสามารถทำให้เขายอมปล่อยตัวเธอได้ แต่เขาก็ยังบอกกับเธอว่าอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็อย่าไปแจ้งกับตำรวจด้วย ในวันรุ่งขึ้น โซก็ได้ติดต่อกับอลิสอีกครั้งทาง WeChat เขาทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเลยด้วยซ้ำ เขาชวนเธอไปทานอาหารเย็นด้วยกัน เธอจึงปฏิเสธและบอกว่าเธอไม่สนใจเขาเลย จากนั้นเธอและเขาก็ไม่เคยติดต่อกันอีกเลย อลิสบอกว่านับจากวันนั้น เธอก็มาเห็นหน้าของโซอีกครั้งในสื่อหลังจากที่เขาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับ แล้วก็ถูกตั้งข้อกล่าวหา นั่นก็นับเป็นเวลาเกือบสี่ปีหลังจากที่เธอพบกับเขาตอนที่เขาก่อเหตุนั้น เธอเล่าว่าก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งปีหลังจากที่เธอเกือบถูกล่วงละเมิด เธอก็ได้พบว่าเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งของเธอที่อยู่ในลอนดอนตอนนั้นน่ะก็รู้จักโซเช่นกัน แต่เพื่อนผู้ชายคนนี้ก็ได้ตัดการติดต่อทั้งหมดกับโซ เพราะเขารู้ว่าโซนั้นวางยาในเครื่องดื่มสำหรับผู้หญิง ซึ่งเพื่อนๆหลายคนในตอนนั้นคงจะรู้ว่าโซเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ เธอเล่าว่าเธอคิดว่าเพื่อนผู้หญิงของเธอบางคนเนี่ยก็คงจะรู้เรื่องนี้เหมือนกัน เพื่อนผู้ชายของเธอที่ชื่อว่าเจียเนี่ยเล่าให้เธอฟังว่าเขาเผลอดื่มเครื่องดื่มจากแก้วของคนอื่นในงานปาร์ตี้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง จากนั้นเขาก็รู้สึกไม่สบายแล้วก็ง่วงมาก โซจึงบอกว่าเขาใส่ยาในเครื่องดื่มที่เจียเพิ่งดื่มเข้าไป เพราะว่าเขาตั้งใจจะให้ผู้หญิงในงานปาร์ตี้ดื่มมัน แต่เจียกลับเผลอดื่มมันเข้าไป เจียเล่าว่าภายหลังเนี่ยโซก็ได้แสดงถุงยาเล็กๆให้เขาดูแล้วก็ถามเขาว่าอยากร่วมมือกับเขาหรือเปล่า เขาบอกว่าตอนนั้นที่โซอยากจะร่วมมือกับเขาเนี่ยเพราะว่าโซต้องการให้เขาช่วยเหลือในการไปหาสาวๆเพื่อมาเป็นเหยื่อของเขา เจียบอกว่าตอนนั้นเขาปฏิเสธและในที่สุดเจียก็ตัดความสัมพันธ์เลิกเป็นเพื่อนกับโซ นอกจากนั้นก็มีหญิงสาวอีกคนที่ติดต่อกับตำรวจในลอนดอนและจีน ตั้งแต่เริ่มมีการพิจารณาคดีของโซ เธอขอใช้ชื่อสมมติว่าชื่อเรเชลนะคะ เธอบอกว่าเธอถูกเขาวางยาแล้วก็ถูกล่วงละเมิดในปี สองพันยี่สิบสอง ที่บ้านเกิดของเขาในเมืองตงกวน มณฑลกวางตุ้ง เรเชลบอกว่าเธอนั้นน่ะไปออกเดทกับโซหลังจากที่เธอพบกับเขาทางออนไลน์ เธอบอกว่าเธอคิดว่าจะไปที่บาร์แห่งหนึ่ง แต่สุดท้ายกลับลงเอยที่บ้านของเขา ซึ่งเป็นวิลล่าหลังใหญ่ที่โซเคยบรรยายบอกกับเธอว่าเนี่ยวิลล่าหลังเนี้ยเป็นทรัพย์สินของครอบครัวของเขา เธอเล่าว่าโซเป็นคนผสมค็อกเทลสีเขียวให้กับเธอ โดยตอนที่เขาผสมนั้นเขาหันหลังให้กับเธอ จากนั้นพวกเขาก็เริ่มเล่นเกมดื่มกัน เธอเล่าว่าหลังจากนั้น เธอก็รู้สึกเวียนหัว เรเชลได้แจ้งกับตำรวจว่าหลังจากเธอรู้สึกเวียนหัวโซจึงพาเธอไปที่ห้องนอน ซึ่งตอนนั้นเธอเนี่ยไม่สามารถพูดแล้วก็ไม่สามารถขยับร่างกายได้เลย ถึงแม้ว่าเธอจะยังมีสติอยู่ จากนั้นเขาจึงก่อเหตุกับเธอ ในตอนแรกเธอคิดที่จะโทรหาตำรวจในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่เธอถูกล่วงละเมิด แต่เธอก็ตัดสินใจที่จะไม่ทำอย่างนั้น เพราะเธอกลัว กลัวการที่จะพิสูจน์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากความยินยอม เพราะการที่จะพิสูจน์ว่าสิ่งเหล่านั้นเธอไม่ได้ยินยอมนั้นเป็นเรื่องยากมาก เป็นเรื่องยากมากสำหรับเธอที่จะพิสูจน์ว่าเธอไม่เต็มใจที่จะไปดื่มที่บ้านของเขา เพราะว่าเธอเต็มใจที่จะตามเขาไปดื่มที่บ้านของเขาเอง แต่เธอไม่ได้เต็มใจที่จะมีอะไรกับเขาจริงๆ แต่ใครจะเชื่อเธอล่ะ เธอเล่าให้ฟังอีกว่าเมืองตงกวนเป็นเมืองเล็กๆ แล้วก็มีความเสี่ยงหากเรื่องนี้แพร่งพรายไปถึงคนที่เธอรู้จัก ไม่ว่าจะเป็นพ่อ แม่ ญาติพี่น้อง หรือว่าเพื่อนร่วมงาน พวกเขาทุกคนจะรู้เรื่องนี้ และเธอคิดว่าหากเธอไปแจ้งตำรวจ ทุกคนอาจจะคิดว่าเธอนั้นเป็นคนที่ไม่รอบคอบเอง นั่นอาจจะหมายถึงว่าเธอยอมไปบ้านกับเขาเองอะนะคะ และก็ยังมีนักเรียนชาวจีนอีกคนหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าคลาร่า เธอบอกว่าเธอรู้ได้ทันทีว่าชายคนดังกล่าวที่กำลังเป็นข่าวอยู่บนโลกโซเชียลมีเดีย คือคนที่วางยาและก็ล่วงละเมิดเธอ หลังจากเธอออกไปเที่ยวกลางคืนในย่านไชน่าทาวน์ของลอนดอนเมื่อสองปีก่อน คลาร่าบอกว่าเขามีน้ำเสียงกวางตุ้ง ดูเป็นสุภาพบุรุษ ดูเป็นคนซื่อสัตย์ และเขาก็สวมนาฬิกาโรเล็กซับมารีน อีกหลายเดือนต่อมาตำรวจเนี่ยติดต่อเพื่อแจ้งว่าพวกเขากำลังสืบสวนคดีนี้ใหม่ คลาร่าจึงกล้าออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ และจากทั้งหลักฐานจากคลิปมากมายที่เจ้าหน้าที่พบที่ห้องพักของเขาในลอนดอน รวมถึงยังมีพยานที่เป็นหญิงสาวขึ้นให้การเป็นพยานมัดตัวเขาด้วย เหยื่อรายหนึ่งของโซ ซึ่งถูกทำร้ายที่ห้องพักของเขาเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม ได้ให้การเป็นพยานในชั้นศาลว่าโซกักขังเธอไว้ที่บ้านของเขาโดยใช้กำลังหลังจากดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปจำนวนมาก และไม่ยอมปล่อยให้เธอออกจากห้อง เขาลากเธอเข้าไปในห้องนอนแล้วก็ล่วงละเมิดเธอ ในอีกเหตุการณ์หนึ่งก็มีผู้หญิงคนหนึ่งได้ขอร้องให้เขาหยุดการกระทำของเขาก่อนที่เธอจะหมดสติ หลักฐานวิดีโอเผยให้เห็นว่าเธอได้ขอร้องเขาว่าฉันไม่ต้องการสิ่งนี้จริงๆ ฉันขอร้องคุณอย่าทำแบบนี้เลย แต่โซไม่ฟังสิ่งที่เธออ้อนวอน จากพยานและหลักฐานมากมายทำให้ Zhenhao Zou นักศึกษาปริญญาเอกชาวจีน จึงถูกตัดสินว่ามีความผิดโดยคณะลูกขุนที่ศาลคราวน์คอร์ตในลอนดอน เขาถูกตัดสิน สิบเอ็ด คดี ตามจำนวนการล่วงละเมิดที่เกิดขึ้นในระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึง สอง พันยี่สิบสาม และนอกจากนั้นเขายังมีความผิดฐานครอบครองภาพลามกอนาจารรวมทั้งครอบครองยาเสพติด แล้วก็ยาที่ทำให้เหยื่อมึนงงที่เจ้าหน้าที่เนี่ยค้นพบยาเหล่านั้นที่ห้องของเขา และเขาใช้ยาเหล่านั้นก่อเหตุกับเหยื่อ เขาได้ถ่ายคลิปวิดีโอล่วงละเมิดเหยื่อเก้าราย ปัจจุบันเจ้าหน้าที่สามารถระบุตัวของเหยื่อได้เพียงแค่สองรายเท่านั้นค่ะ จากเหยื่อทั้งหมดถึงแม้ว่าเหยื่อหลายรายจะไม่กล้าออกมาเปิดเผยตัวตน แต่ศาลก็ระบุว่าโซเป็นผู้ล่าที่คำนวณการก่อเหตุของเขาไว้ล่วงหน้า โดยเขาได้ก่อเหตุกับหญิงสาวระหว่างเดือนกันยายนปี สองพันสิบเก้า ถึงเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม ขณะที่เขากำลังศึกษาปริญญาเอกอยู่ โดยเขาใช้ชื่อเล่นในโลกออนไลน์ว่าพะโค เขาใช้ความเป็นเพื่อนกับเพื่อนร่วมโรงเรียนชาวจีนบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียและแอปหาคู่ จากนั้นเขาก็ชวนทั้งเพื่อนและก็เหยื่อไปดื่ม แล้วก็วางยา และก็ล่วงละเมิดทำร้ายเหยื่อ และการล่วงละเมิด เจ็ด ครั้งยังเกิดขึ้นในช่วงที่มีการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า ในประเทศจีนอีกด้วย ในระหว่างการพิจารณาคดีเนี่ย โซยอมรับว่า เขามีภาพลามกอนาจารจริง แต่สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงการแสดงบทบาทการล่วงละเมิด ซึ่งเขากำลังบอกว่าผู้หญิงเหล่านั้นกำลังเล่นละครสวมบทบาทว่าเธอกำลังถูกล่วงละเมิด และเขาก็ยังคุยโวอีกว่าเขามีคู่นอนใหม่ ห้า คนในทุกๆเดือน นี่อาจจะหมายถึงว่าเขาเนี่ยฮอตแล้วก็เนื้อหอมแค่ไหนเขาไม่จำเป็นต้องวางยาเพื่อล่วงละเมิดหญิงสาวเหล่านั้น เพราะว่าเขาสามารถหาคู่นอนใหม่ๆได้แทบจะว่าสัปดาห์ละคนเลยทีเดียว อัยการแคทเธอรีนบรรยาย Zhenhao Zou ต่อคณะลูกขุนว่าเป็นชายหนุ่มที่ฉลาดแล้วก็มีเสน่ห์ แต่ท้ายที่สุดก็เปิดเผยตัวเองว่าเป็นผู้ล่าที่ไม่ลดละ เป็นคนชอบดูคนอื่น และเป็นคนก่อเหตุล่วงละเมิด เขาเป็นหมาป่าในคราบลูกแกะ และเป็นฝันร้ายของผู้หญิงทุกคน เขาเป็นคนร้ายล่วงละเมิดต่อเนื่องเขาคือผู้ล่า เขาจะใช้เครื่องดื่มหรือยาเพื่อให้ผู้หญิงไร้ความสามารถในการต่อสู้ปกป้องตัวเอง เธอกล่าว ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เควิน เซาเวิร์ด เผยว่าหลักฐานวิดีโอชี้ให้เห็นว่าอาจมีเหยื่ออีกมากกว่า ห้าสิบ รายที่ยังไม่ได้ออกมาแจ้งความ และในขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังพยายามที่จะเร่งติดต่อเหยื่อเหล่านี้อย่างเร็วที่สุดสรุปผลจากการพิจารณาคดีของโซในครั้งแรกนี้เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงฐานล่วงละเมิดผู้หญิง สิบ ราย นับเป็น สิบเอ็ด คดีในสหราชอาณาจักรและในประเทศจีน แต่ว่าคดีก็ยังไม่สิ้นสุดนะคะ ยังไม่มีคำตัดสินออกมาว่าเขาจะได้รับโทษอย่างไร เพราะว่ายังสืบหาเหยื่อทุกรายไม่พบ แต่ดูจากพยานหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บมาได้มากมายนั้นเชื่อว่ายังไงเขาก็คงดิ้นไม่หลุดค่ะ แต่จะถูกจำคุกกี่ปี ก็คงต้องรอฟังคำตัดสินคดี เมื่อคดีสิ้นสุดอีกทีนะคะ เรื่องนี้สามารถเตือนใจสาวๆได้ดีเลยทีเดียวค่ะ หนุ่มหน้ามนที่ดูสุภาพ ดูเป็นลูกคุณหนู ดูเป็นลูกผู้ดี ดูเป็นสุภาพบุรุษ ดูเป็นคนรวย แต่จริงๆแล้ว เขาอาจซ่อนความเลวร้ายไว้อย่างมิดชิด จนไม่มีใครสังเกตเห็นเลย จนกว่าจะมีเหยื่อสักคนที่กล้าออกมาเปิดโปงเรื่องราวของเขา เอาละค่ะ คดีนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่คิดจะทำเรื่องไม่ดี ใครที่คิดจะทำสิ่งไม่ดี ก็ฟังไว้ด้วยนะคะ ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจว่าสุดท้ายแล้ว ผลจากการกระทำไม่ดี ผลจากการกระทำชั่วของตนเองนั้น สุดท้ายเมื่อถูกลงโทษคุณจะได้รับผลอย่างไร เอาละค่ะ คดีนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ป้าอุ้มต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้าอุ้มทุกๆท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับชม การกดไลค์ การกด Subscribe และที่สำคัญที่สุด ขอบคุณจริงๆค่ะ สำหรับทุกๆคอมเมนต์ แล้วก็ทุกๆการแชร์ แล้วก็ขอบคุณที่สุดสำหรับสมาชิก แล้วก็สำหรับ Super Thanks ที่ เอฟ ซี มอบให้ป้าอุ้มนะคะ สุดท้ายนี้ป้าอุ้มต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณ แล้วก็สวัสดีค่ะ